สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสกล คนสว่างครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มอบให้ สู่ทีมงาน <laughs> ขยายสังกะสีบ่ครับมื้อแลงนี่ ขอบคุณครับทุกกำลังใจครับ พรสกล คนสว่าง เมื่อนี้ผ่านวิ่งงานแถวบางซื่อครับ มาวางบิลแถวบางซื่อก็เลย สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเล่นอยู่นี่ครับ ก็เลยมาเกาะติดเพิ่นครับ การทำงานเพิ่น ไปครับ ไปเบิ่งกันครับ เพิ่นกำลังตั้งฮ้านครับพี่น้อง ตั้งเวทีครับ หมอชิต 2 ครับ ข้างนะครับ ขนส่งหมอชิตเฮาครับ พุ้นน่ะพี่น้อง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็กำลังตั้งสังกะสีครับ ช่วงบ่ายๆ ครับพี่น้อง ช่วงบ่ายๆ บ่ได้ขยายสังกะสีบ่น้อว่านี่ครับ มาเด้อครับเด้อ มื้อแลง อยู่หมอชิต 2 ครับ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ คือลมแท้น้อบ้านนี้ ลมแท้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง <coughs> ป้ายมันกำลังขึ้นครับพี่น้อง แล้วพ่อยุทธเพิ่นก็นั่งอยู่พุ้นละ โอ้ย พ่อยุทธอยู่พุ้นละ มาทักทายพ่อยุทธเนี่ย โอ้ ลมแฮงแท้ ฝนคือสิบ่มานะพี่น้องเนาะ <coughs> บรรยากาศครับ ช่วงบ่ายๆ ครับ เพิ่นตั้งเวทีอยู่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาให้กำลังใจได้ครับ มื้อแลง อยู่หมอชิต 2 ทีมงานถ่ายทอดสดเพิ่นก็พร้อมแล้วครับ ทีมงานถ่ายทอดสดก็พร้อมแล้ว ย้ายสังกะสีครับพี่น้อง ช่วงบ่ายๆ พื้นที่แคบเด้พี่น้อง พื้นที่ก็แคบ ลำโพงมันก็ลงแล้วครับ พื้นที่แคบหน่อยเนาะ ที่มันหน่อย <coughs> ส่วนแดนเซอร์เพิ่นก็ นอนอยู่ครับ หมอลำก็บ่แม่นว่าสบายเด้ครับพี่น้อง หมอลำก็บ่แม่นว่าสบายเด้ครับ มันนอนใต้เวทีพี่น้อง สังกะสีคนพ่อบ่เนาะพี่น้องเนาะ ระบบฟงระบบไฟครับเพิ่นพร้อมแสดงแล้วคืนนี้ ยังบ่เห็นทีมงานมาเลยครับ หมอหลอกหมอลำของท่านมาอยู่ เพิ่นอยู่ข้างหลังนะครับพี่น้องแต่ผมอยู่ ข้างหน้า ทีมงานถ่ายทอดสดครับ อยู่ติดถนนพอดีครับกำแพงเพชร2ติดหมอชิดนั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดเคยมาหมอชิดก็สิ รู้ ทีมงานบ่หลับบ่นอนเพิ่น พรสกลให้เบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง คุณพยุทธอยู่ทางหลังครับ พ่อยุงยุทธลำเพลินออฟฟิเชียล เร่งครับพี่น้อง ทีมงานสสครับสังกะสี ส่งกำลังใจให้ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งใจให้สาวน้อยเพชรแพงครับ ทีมงานทุกคนล่ะครับทั้งคอนวอย ทั้งแดนเซอร์ทั้งนักร้องหมอลำผู้บริหารวง โดยเฉพาะบอสโจครับ โดยเฉพาะบอสโจเพิ่น นำทีมโดยเพิ่นนั่นแหละครับทุกคนก็ฮู้ดีครับทีนี้พรสกลก็ได้พาเบิ่งบรรยากาศ ครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นสิเอาไฟครับ ไฟลง ยืนก็ได้หลายอยู่พี่น้องคันยืน ก็ได้หลายอยู่ เพิ่นสิเอาไฟลงเลยพี่น้อง ลำโพงเสียนนท์ก็ มาพร้อมแล้วครับ ไฟลำโพง บรรยากาศครับอยู่หมอชิด 2 เครื่องเสียงโดยเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official เสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจ พอยุทธเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หั่น ส่งกำลังใจครับ มื้อแลงมาได้ครับ มื้อแลง ใครอยู่ใกล้หมอชิตหรือว่าอยู่ไกลก็ได้ครับ ผมมาสแตนด์บายพี่น้องเนี่ย บ่าย 2 บ่าย 3 พี่พ่อยุทธอยู่ข้างในใช่ไหม พ่อยุทธ อ๋อ นั่นเหรอ อ๋อ ยืนอยู่นั่นเหรอ ส่งกำลังใจให้แกหน่อย เข้าไปคุยกับแกได้ไหมฮะเนี่ย พ่อยุทธลำเพลิน Official ครับ ทีมงานสังกะสี สส มา มา เย็นนี้ต้องลุย มาม่วนนำกันพี่น้อง <laughs> ทีมงานสังกะสี แต่ว่าอยากที่มันหน่อยคือว่าเนาะครับ ที่กว้างๆ คือยังไทยประกันเมื่อคืนนี่คือว่านะเนี่ย ไทยประกันนินจาเนี่ย ที่ในกรุงเทพฯมันหน่อยคือว่าแหละครับ <coughs> มาแล้วครับพี่น้อง เพิ่นให้เบิ่งบรรยากาศครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้อง มื้อแลงครับ หมอชิต สาวน้อยเพชรบ้านแพง เกาะติดครับช่วงบ่ายๆ <coughs> มาส่งกำลังใจให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ม่วนคือเก่าเพิ่นว่า ครับ ทีมงานน้องๆ แดนเซอร์ก็นอนอยู่ใต้เวทีนะครับพี่น้อง <coughs> พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณครับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกับพรสกล คนสว่างด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ